สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีบทความสาระความรู้ดีๆ ที่มีประโยชน์มาฝากคุณทุกคนอีกเช่นเคย จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ การมีชีวิตที่มีความสุขและสุขภาพดีทั้งกายและใจ เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาเลยนะคะ ดิฉันจะแนะนำ 10 วิธีที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายนี้ค่ะ 1. ดูแลสุขภาพกายให้แข็งแรง การดูแลร่างกายให้ดีเป็นรากฐานของความสุขค่ะ เริ่มต้นด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี และโปรตีนไม่ติดมันค่ะ นอกจากนี้การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ วันละ 30 นาที 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ เช่น เดินเร็ว วิ่ง ปั่นจักรยาน หรือโยคะ จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง มีพลังงาน และลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ นะคะ 2. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับที่มีคุณภาพสำคัญต่อการฟื้นตัวร่างกายและจิตใจค่ะ ควรพยายามนอนหลับให้ได้ 7-9 ชั่วโมงต่อคืน และเข้านอนตื่นนอนให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน เพื่อปรับสมดุลนาฬิกาชีวิต การพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายสดชื่น สมองปลอดโปร่ง และลดความเครียดได้มากเลยค่ะ 3. จัดการความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพ ความเครียดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตยุคปัจจุบันค่ะ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันได้ ลองหาวิธีผ่อนคลายที่เหมาะกับตัวเอง เช่น การฝึกหายใจลึกๆ ทำสมาธิ โยคะ ฟังเพลงโปรด อ่านหนังสือ หรือใช้เวลากับธรรมชาติค่ะ การรู้เท่าทันอารมณ์ และจัดการความเครียดได้ดี จะช่วยรักษาสมดุลของจิตใจได้นะคะ 4. สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตทางสังคมค่ะ การมีความสัมพันธ์ที่แข็งแรงกับครอบครัว เพื่อนฝูง และคนในชุมชน เป็นปัจจัยสำคัญต่อความสุขค่ะ การได้พูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้สึก ให้กำลังใจและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง มีคุณค่าและไม่โดดเดี่ยวค่ะ 5. ทำในสิ่งที่รักและมีงานอดิเรก การได้ทำกิจกรรมที่สร้างความสุขและความเพลิดเพลิน จะช่วยเติมเต็มชีวิตของเราค่ะ ลองใช้เวลาว่างไปกับงานอดิเรกที่ชอบ เช่น ปลูกต้นไม้ วาดรูป เล่นดนตรี ถ่ายภาพ เรียนรู้ภาษาใหม่ หรือทำอาหารค่ะ การได้ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ และทำในสิ่งที่รัก จะช่วยผ่อนคลายและสร้างความรู้สึกเชิงบวกนะคะ